สวัสดีครับผมเราอยู่กับช่อง KAIJIAW FILM วันนี้อาโอพาน้องเฌอเบ็ทมาด้วยนะครับผม น้องเฌอเบ็ทที่นี่มันใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยไปพาไปดูแล้วไป ไปไปพาไปเลยทำไมน้องเฌอเบ็ทไปไหนแล้ววะ
ตามเพื่อน
เอาตามเพื่อนเออน้องเฌอเบ็ท เจอเพื่อนนะครับผมชื่อน้องอะไรนะ น้องอะไรนะ มาดีน่าน้องมาดีน่าสุดสวยของเรานั่นเองนะครับผม ว้าว ฮาโลวีนโอ
อยากกินซูชิ
เคซูชิไม่ได้ซูชิเอาขี้เกียจถ่ายเพราะว่ายังไม่ถึงหนึ่งแสนวิวต้องให้เพื่อนหนึ่งแสนวิวเอาเลยต้องบอกคน เอฟ ซี สิ ทำยังไง ถ้าอยากได้เบรกก็ต้องให้ถึงหนึ่งแสนวิวนะครับผมนี่ น้องเฌอเบ็ทกับน้องมาดีน่านะครับผม น้องมาดีน่าสุดสวย ใครสวยกว่า ฮะ ฮะ
เชื่อเป็น
เฌอเบ็ทเหรอ <laughs> ชมตัวเองก็เป็นนะคนเรา ไปไปดูน้องเฌอเบ็ทพัด
ไม่ดูนะคะฮาโลวีน
ฮาโลวีนเหรอฮาโลวีนมีนิดเดียวเองอ่ะ หนูเอาไหมอ่ะ เอาก็ซื้อเลย นี่นี่พี่เม็ด อุ้ยลิ้นลิ้น มีเขียวด้วย
อืม
เฮ้ยมือยื่นออกมาน่ากลัวมาก น้องเฌอเบ็ทเอาไหมอ่ะ
โอ้ฮาโลวีนอีกแล้ว
เอาไหม กินอะไรอ่ะ
หนูหาฮาโลวีนก่อน ฮาโลวีนมันมีน้อย
ใช่เขาเพิ่งมาลงไง
อาโอให้พี่เม็ดห้าบาทเดี๋ยวเพราะว่าพี่พี่เอาเม็ดก่อนไม่ให้จ้า
นี่น้องมารีน่ามาแล้วนะครับ
นี่คือแฟรนไชส์เหรอ
เฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟราย พี่เบสไปไหนอ่ะน้องเฌอเบ็ท
เคยมีเหรอ
ไปหาพี่เบสดีกว่า
พี่เม็ด
น้องเฌอเบ็ทกินไอติมไหม หรือหรือจะกินข้าว เฮ้ยไปกินไก่ย่างถ่านไหมน้องเฌอเบ็ท
ไม่เอา
กินข้าวก่อนแล้วหนูกิน
ไก่ย่าง
หนูยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่ใช่เหรอ พี่เบสอยากได้อะไร อยากกินอยากกินไอติมหรือจะเอาซูชิ ฮะเอาซูถ้าเอาซูชิก็อย่าเพิ่งทำทันทีเอาไว้ให้แม่อุเอาไปถ่ายเข้าใจไหม
เอาไอติม
ไปไปดูไอติมดีกว่า
อันนี้ตอนแรกมันเป็นหนึ่งแถมหนึ่ง
ตอนนี้ไม่แถมแล้ว
<laughs>
นู่นอันหนึ่งแถมหนึ่งต้องอีกอันหนึ่งที่เป็นเฮอร์ชี่อันใหญ่ๆอ่ะ โอ้ยโอสะอึก เอาอะไรแล้วหนูเอาตอนนี้มันก็ละลายหนูก็ต้องรอให้น้องเฌอเบ็ทเลือกให้เสร็จก่อนใช่ไหม
พ่อแม่อยากกินขนมด้วย
โอ้ยออมเล็ตแต่ได้เปรียบน้องนะน้องเพิ่งถ่าย
นี่นะ
โอเคไก่ย่างถ่ายน้องกินข้าวเนาะ โอเคป่ะ
ไอติม
เอาไอติมด้วยไหมอ่าไอติมด้วยไป ไปเลือกไอติมเลย เอาไหนครับน้อง ไอช่วยช่วยเหรอ อันนี้ใช่ไหมโอเคน้องเฌอเบ็ทหยิบมาเลยครับ เย้น้องเฌอเบ็ทได้แล้วนะ
นี่เอาโอ
อ่า โอ้โหเสิร์ฟเลยน่ารักมากเลยอ่ะแล้วพี่เฌอเบ็ทเอาอะไรของหนูหนูก็ต้องถือสิ
เอาไป ให้ไอติมจ้ะ
อ๋อให้ไอติมโอเหรอโอ้ยน่ารักมากเลยเอากินนะ
อมอมอมโอดิเชเจบเจไปชิ
อืมอืม โอเคนะครับผมโอเคไปเราไปจ่ายเงินกันได้ครับทุกคนของน้องเฌอเบ็ทก็ต้องรอเวฟนะ ไม่รู้กี่บาทนะครับ มีทั้งหมดเก้าสิบบาทเลยนะครับผมโอ้โห โอ้เสียเงินอีกแล้วนะครับทุกคนเฌอเบ็ท วันนี้เอาหมดหมดไปเท่าไหร่ใครทายถูกให้
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนเลยเอาเอาเงินมาจากไหนหนึ่งแสน
เก้าสิบ เก้าสิบ
พี่เมธทายถูกเดี๋ยวเอาให้เงินสิบบาทนะ
หนึ่งร้อย
เกือบถูกเกือบถูกแต่พี่เมธเขาทายถูกไปแล้ว <laughs> เออ นี่แล้วเราก็ออกมาจากเซเว่นเรียบร้อยแล้วนะครับผมน้องเฌอเบ็ทได้อะไรบ้างไหนบอกเพื่อนๆสิ
ไก่ยอด
ฮะ
ได้ไก่ได้ไอเจม
ได้ไก่กับไอติมนะครับผมพี่เมธได้เลยครับ
ได้ไอติม
พี่ พี่เมธนี่ฟินเลยนะโอ้โหโอเคนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมตีตูดน้องเฌอเบ็ท ระวังตกนะ อย่าเล่นกันเดี๋ยวออกนอกถนน ร้องไห้อะโอไม่ช่วยนะตอนเนี้ย โอเคนะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
เออ ตีตีกันไม่เลยเอาไหมเอาพาไปสนามมวยเอาไหมต่อยกันไม่ไม่ร้องไม่ร้องห้ามเลิกโอเคไหม <laughs> ขอตัวไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย